เพื่อนๆของ DR. PETER Channel วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับกฎระเบียบของรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับ ที่พวกเราจะเข้าไปท่องเที่ยวในประเทศญี่ปุ่น ก็เริ่มตั้งแต่ สิบ มิถุนายนนี้เป็นต้นไปครับ รัฐบาลญี่ปุ่นก็ได้ เอ่อ เปิดประเทศ ให้นักท่องเที่ยวเข้าประเทศ ของญี่ปุ่นนะครับ ก็ จะมีกฎระเบียบ ต่างๆมาเล่าให้พวกเราได้ทราบล่วงหน้าก่อนที่เราจะเดินทางไปเที่ยวกันครับ ก็คือมีรายละเอียดนะฮะ ก็คือว่าการในช่วงนี้ รัฐบาลญี่ปุ่นก็ก็ มีนโยบายว่าให้เวลานักท่องเที่ยวจะเข้าไปเที่ยวญี่ปุ่นนั้นต้องเป็นเป็นกรุ๊ปทัวร์จะต้องมีมี leader ไกด์นำพาเป็นกรุ๊ป ก็เขารัฐบาลก็ก็ยังไม่อนุญาตให้ไปแบบ ไปเป็นบินเดี่ยวหรือส่วนตัวครับ ตอนนี้ก็ ไปเป็นกรุ๊ปทัวร์นะฮะมีก็จะมีหัวหน้าทัวร์ก็ไป co เข้ากับบริษัททัวร์บริษัททัวร์ก็ก็จะมี มีแผนการนำเที่ยว ให้ ลูกทัวร์เนี่ยเลือกได้ แล้วก็มันมีเรื่องของเกี่ยวกับโควิด นะฮะ ทางลูกทัวร์เนี่ยจะต้อง ซื้อประกันด้วยประกันสุขภาพนะครับ เพื่อความสะดวกและปลอดภัยสำหรับเวลาเราเจ็บป่วยนะครับ แล้วก็มันมี ในส่วนของ เวลาเรามันมีข้อปฏิบัติ เคร่งอย่างเคร่งครัด ที่จะต้อง จะต้องใส่แมสนะครับ แล้วก็มีการ ฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อที่มือนะฮะ มันจะมี ในเรื่องของการหลีกเลี่ยงความหนาแน่นใช่ไหมฮะความหนาแน่นก็จะมีสามระดับ ก็คือหนาแน่น แบบระดับ ระดับต้นๆกลางแล้วก็หนาแน่นมากนะครับ ตอนนี้มันก็จะมีการลงทะเบียนล่วงหน้าถูกไหมครับ อ่าลงทะเบียนล่วงหน้า วิในเว็บของ Visit Japan เว็บนะฮะ ใช้ Fast Track ใช่ไหมครับ หากไม่ปฏิบัติตามอาจจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมทัวร์ อันนี้ก็จะเป็นเป็นข้อควรระวังครับ อันนี้ก็ในส่วนของ ในเรื่องของเอ่อการใส่แมสที่ไม่ต้องใส่แมสเวลาเราเข้าไปเที่ยวในในญี่ปุ่นเนี่ยมันก็จะมีเคสตัวอย่างเช่น เราไปอาบน้ำใช่ไหมฮะ เวลาอาบน้ำออนเซ็น ในที่แจ้งก็ไม่ต้องใส่แมส แล้วกิจกรรมหรือว่าไป ท่องเที่ยวนอกสถานอาคารเช่นแคนแคนูปีนเขาเก็บผลไม้อย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องใส่แมสเดินเล่นในที่ที่ไม่แออัดนะฮะ ก็อนุญาตยืดหยุ่นให้ไม่ต้องใส่แมสครับ แล้วก็ข้อควรระวังกรณีร้านอาหารใช่ไหมฮะห้ามเสียงห้ามพูดเสียงดัง อันนี้เป็นกฎมารยาทนะเนาะ เข้าไปในที่ร้านแล้วก็มีมาตรการป้องกัน ก็อาจจะมีการ ใส่แมสนะครับ แล้วก็ ตรวจอุณหภูมิ ล้างมือด้วย แอลกอฮอล์ ครับ แล้วก็ในสถานที่ที่นอกจากร้านอาหารแล้วเนี่ยไม่ต้องใส่แมสก็มีพิพิธภัณฑ์ไปเที่ยววัด ต่างๆ ในญี่ปุ่นครับ แล้วก็ใส่แมสและหลีกเลี่ยงการพูดคุยกัน อันนี้เวลา ห้าม เขาเรียกว่าห้ามหน้าห้ามคุยกันแบบใกล้ชิดอ่ะ <coughs> กรณีที่ฉุกเฉินนะฮะกรณีฉุกเฉินใช่ไหมครับเวลาเราเป็นลูกทัวร์ไปเนี่ย ติดโควิด นะฮะก็ทางหัวหน้าทัวร์ก็จะเป็น ผู้ดูแลให้ นะครับ ติดต่อโรงพยาบาลอะไรพวกนี้ให้ ให้ความสะดวกนะครับ ตอนนี้อันนี้ก็เป็นเป็นกฎ ระเบียบทั่วๆไปครับก็ผมก็มาเล่าสู่กันฟัง แต่ในอนาคตก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ตอนนี้ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยกฎระเบียบเนี่ย ถ้า เพื่อนๆสงสัยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์หรือถามถามผมในคอมเมนต์ได้นะครับ ผมก็ยินดีที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมให้เพื่อนๆได้รับทราบครับ แล้วก็สำหรับคลิปของผมนั้นถ้าเพื่อนๆสมาชิก อยากให้ผม พาไปเที่ยวที่ไหน ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำเข้ามาในคอมเมนต์ของผมด้วย ก็จะขอบพระคุณมากครับ ก็สวัสดีมากสวัสดีครับอย่าลืม ซับ ซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ